ท่ามกลางความเร่งรีบของสังคมเมือง และความจำเจของร้านอาหาร ธุรกิจ Food Truck หรือรถขายอาหารเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นที่นิยมในอเมริกาและยุโรป ถูกนำเข้ามาในเมืองไทย และตระเวนขายตามแหล่งชุมชนต่างๆ ด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตา การดีไซน์ร้านในพื้นที่จำกัดอย่างเก๋ไก๋ทำให้ไม่กี่ปีมานี้ คนไทยเริ่มจะคุ้นเคยกับธุรกิจ Food Truck มากขึ้น โดยร้านเบอร์เกอร์ติดล้อชื่อดังอย่าง On the Road บอกว่า คุณภาพ รสชาติ และการบริการ คือหัวใจสำคัญของธุรกิจประเภทนี้ โดยทางร้านได้นำประสบการณ์จากการทำอาหารฝรั่งกว่า สามสิบ ปี มาพัฒนาคุณภาพของแฮมเบอร์เกอร์ ที่เป็นสินค้ายอดนิยมอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น จนสามารถคืนทุนได้ตั้งแต่ปีแรกที่ออกตระเวนขาย
เมื่อก่อนเบอร์เกอร์ร้านเราอะมีชื่อที่ร้านมาแล้วก็เคยติดอันดับหนึ่งของกรุงเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังสือบางกอกโพสต์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดทำเบอร์เกอร์กันพอเบอร์เกอร์ก็คิดว่าเออเบอร์เกอร์อย่างเดียวเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีทรงมีซอสทุกอย่างก็เป็น homemade ก็ลองมาทำเออก็ลองออกมาขายดูก็ ถือว่าใช้ได้ลูกค้าก็ติดใจถือว่าปากต่อปากแล้วก็เราจะมีลง Facebook ไอ จี ของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ลูกค้าที่ จะเป็นปากต่อปากบอกกันมากกว่าแล้วเขาก็จะไปช่วยแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยมาแล้วนอกนั้นก็ไปต่างชาติ สามสิบ แต่เมื่อก่อนอยู่ตรงทองหล่อทองหล่อคนไทยก็เยอะนะคะแล้วทั่วไปเยอะตอนนี้อยู่สีลมสีลมก็คนไทยก็ยังเยอะกว่าอยู่ก็ โอเคนะคะ <laughs> อยู่ได้โอเคเลยก็คิดว่าตอนนี้มาตอนนั้นติดตลาดมันก็รายได้เราก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก หลักอะค่ะ
ขณะที่บรรดาผู้ประกอบการ Food Truck รุ่นใหม่บอกว่า ข้อดีของธุรกิจประเภทนี้ คือไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนมาก เหมือนกับร้านอาหารทั่วไป ที่จะต้องเสียค่าเช่าที่แพง แถมตัวเจ้าของเองก็สามารถบริหารจัดการร้านได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังสามารถขับรถไปจอดขายอาหาร ตามบริเวณต่างๆ ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เพื่อสร้างโอกาสทางรายได้ และนำไปสู่การพรีเซนต์แบรนด์สินค้าในมุมที่กว้างขึ้นอีกด้วย
จริงๆมันก็ได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็มีตั้งแต่เริ่มรถขายกาแฟรถ อาหารตามสั่งที่ขายเข็นขาย แต่ว่าที่จะเริ่มมาทำเป็น ธุรกิจแบบเต็มรูปแบบก็คือ มัน มันมีมันพอพอสมควรแล้ว มันก็มี พวกรุ่นบุกเบิกมาแล้ว ผมก็แค่มองว่ามันน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีกว่าตั้งร้านถาวรแล้วเสียรายได้ เราต้องปรับธุรกิจเข้าหาลูกค้าไม่ใช่รอลูกค้ามาหา แต่ส่วนใหญ่หลักๆก็คือมองเป็นประเภทงานอีเวนต์เนี่ยจะได้คำตอบเสียงตอบรับดีมาก มีคนสนใจติดต่อประสานให้เราไปเริ่มออกงานก็บ่อยขึ้นนะ
ประมาณห้าแสนแปดนะครับปลายๆอย่างเงี้ยครับผม ก็สามารถลงทุนได้แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้เป็น เงินก้อนเดียวเดี๋ยวนี้จะมี เกี่ยวพวกธนาคารและไฟแนนซ์เข้ามาร่วมกับ dealer ของทางรถอะฮะ แล้วก็จัดทำเป็นการผ่อนเช่าไปสื่อโฆษณาผมก็มีทาง Facebook นะครับ เอ่อเป็นเพจแตนนมสดนะครับผม แล้วก็มีทางไลน์ด้วยก็แตนนมสด ไอ จี ก็แตนนมสดเหมือนกันครับผม แล้วก็จะมีสื่อโฆษณาพวกใบปลิวพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าถือใบปลิวตัวนั้นมาก็จะมีส่วนลดค่าน้ำไปฮะรายได้ต่อเดือนของผมก็ก็โอเคอยู่นะครับหักแล้วอะไรแล้วก็ ประมาณ แปดหมื่น ได้อยู่ครับในอนาคตอยากมีสักคันหนึ่งครับจะได้แบบ ไปกันได้แต่อาจจะไม่ใช่เป็นแตนนมสดอาจจะเป็นพวก เป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะจะได้คู่กันได้ขายกับน้ำได้อย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับแม้ธุรกิจประเภท Food Truck จะเน้นในเรื่องของอาหารเป็นหลัก แต่ก็ยังมีสินค้าและบริการอื่นๆอีกมาก ที่มองเห็นถึงโอกาส และนำไอเดียนี้มาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ อย่างเช่นร้านตัดผมร้านนี้ครับ Made in Mood Simple Cuts เป็นหนึ่งในร้านตัดผมเคลื่อนที่ ซึ่งไม่ค่อยเห็นมากนักในเมืองหลวงแห่งนี้ เพราะนอกจากทางร้านจะตระเวนเสริมหล่อให้แก่ลูกค้าย่านพระรามสองและเพชรเกษมแล้ว จุดเด่นที่แท้จริงของที่นี่ ก็คือการเนรมิตทรงผมสไตล์วินเทจ undercut และปอมปาดัว ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น และต้องอาศัยการฝึกฝนเฉพาะด้านของ hair stylist ทำให้แต่ละเดือนมีหนุ่มน้อยใหญ่ แวะเวียนมารับการรังสรรค์ศิลปะบนหนังศีรษะกันอย่างคึกคัก คิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่าครึ่งแสนเลยทีเดียว
คือร้านกลางแจ้งในตลาดทั่วกรุงเทพเนี่ยมีเยอะมากครับ ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรครับ ก็เลยเลือกที่จะดึงเอารถโฟล์กมามาทำส่วนมากจะเป็นปากต่อปากเป็นหลังนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมตัดอยู่ที่พระรามสองครับ ก็คือเป็นร้านไม่ได้ไปไหนอยู่กับที่ จนผมออกมาเนี่ยก็เหมือนมีลูกค้าเก่าตามมา แล้วก็มีลงโซเชียลแบบพวก Facebook Fanpage บ้างอะไรครับ แต่ว่า ตัวนี้มันอยู่ในการเริ่ม แต่มาที่นี่ผมก็ ลูกค้าเส้นเส้นเพชรเกษมนี่ก็เริ่มจะรู้จักเรามากขึ้นครับ ใจจริงแล้ว อยากจะ วิ่งตรงนี้สักพักหนึ่งครับ ให้ให้มีฐานลูกค้าที่เยอะมากขึ้น พอที่เราจะขยับขยายเติมโตไปได้ครับ คือตอนนี้เราก็ก็ก็ตัวผมเองก็มองวางแผนไว้ก็อยากจะมีร้านของของตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเราทำไปก่อน รอรอเราเราคิดว่าเราพร้อมจริงแล้วเราถึงจะเปิด
และจากการพูดคุยทั้งหมด ผู้ประกอบการเห็นตรงกันว่า ขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ ที่สนใจจะลงทุนในธุรกิจ Food Truck แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะศึกษาแนวคิด วิธีการจัดการ รวมถึงต้องค้นหาความแปลกใหม่ที่แตกต่างจาก Food Truck ที่มีอยู่เดิม มิเช่นนั้น การลงทุนในธุรกิจดาวรุ่งนี้ อาจเปลี่ยนโฉมกลายเป็นธุรกิจดาวร่วงสำหรับผู้ที่ก้าวเดินในสมรภูมินี้อย่างประมาทก็เป็นได้ สุทธินันท์ประถมพันธ์ถ่ายภาพ อภิบาลว่องวงรัก เนชั่นทีวี รายงาน
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับจากทางคุณอภิบาลที่พาคุณผู้ชมไปดูทั้งหลากหลายธุรกิจที่ทำอยู่บนรถ truck นะครับไม่ว่าจะเป็น food truck หรือล่าสุดที่เราเห็นนะครับกับการตัดผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสไตล์ครับที่ตอนนี้เป็นลักษณะของการวิ่งเข้าหาลูกค้ามากกว่าที่จะให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาตัวของร้านเองนะครับฉะนั้นอีกหนึ่งมุมมองสำหรับในเรื่องของการทำธุรกิจ food truck วันนี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยพร้อมๆกันไปในรายการนะครับนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วทางด้านของคุณยอดจากวงในครับสวัสดีครับคุณยอดครับ
ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยอดทานฮอทดอกไหมครับ ฮอทดอก
<laughs> ทานอยู่ครับเมื่อกี้ดูอยู่ครับ
อร่อยมากเลยพี่ยอดพี่ยอดมองยังไงบ้าง
อืม
food truck ตอนนี้เทรนด์เนี่ยมันเริ่มอิ่มตัวแล้วหรือยังหรือว่ามองยังไง
ครับ อืม
ผมว่ายังเฟี้ยวอยู่นะครับผมว่าตอนนี้คือ food truck กำลังอยู่ในช่วงเติบโต
ยังเฟี้ยวอยู่ อืม
แล้วก็ผมว่ายังมีทางไปได้อีกสักพักหนึ่งเลยครับ
โอ
ครับ
ผม้คิดว่าคือจริงๆ ในเมืองไทยผมว่ามันน่าจะเริ่มไม่เกิน สอง ปีอะครับแล้วก็เอ่อจริงๆ
ครับ
food truck ผมมองว่ามันเป็นความแตกต่างนะครับคือเมื่อกี้มีพูดถึงไผ่ทองไอศครีมอะไรแบบ
อืมอืม ใช่ครับ
อืม
นี้ถือว่าเป็น food truck ไหมผมว่าก็เป็นต้นกำเนิดหนึ่งจาก food truck แต่
ครับ
ครับ
ว่าจริง ๆ แล้วต้นกำเนิดจาก food truck อาจจะมาจากเอิ่มที่อเมริกาเขาจะมี food truck ตอนตอนที่ผมเรียนอยู่ตอนนั้นปี
อืม ครับ
สองพันแปด มันดังชื่อโคกิ
ครับ อืมเป็นร้านขายอะไรครับ
นะครับโคกิเป็นร้านขายเม็กซิกันผสมเกาหลีครับคล้ายๆทอร์ติยาเม็กซิกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าเอามาห่อเป็นหมูกิมจิแทนที่จะเป็นห่อพวก
อ๋อ
ไส้ของฝรั่งอะไร
โอ
ครับ
แบบเนี้ย้ ซึ่งตรงร้านนั้นก็ดังมากเลยเราก็แบบใครไปไปต่อที่ไหนคนก็ต้องตามไปกินอะไรแบบ
อืม
ครับ
นั้นแล้วก็ประมาณ สี่ห้า ปีถัดมามันก็เริ่มมีที่เมืองไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยมันเพิ่งมีแค่
อืม
สอง ปีเท่านั้นเอง
ครับ
ผมว่ามันเพิ่งเริ่มเอง
ครับ ของที่อเมริกานี่คือคนจะจำได้เหรอครับว่าวันนี้เขาจะ
ครับ
อืม
ไปจอดวันนี้หรือเขาจะมีตารางเวลายังไงครับพี่
ที่อเมริกาก็เขาจะใช้ Twitter ครับก็
ครับ
ครับ
จำได้ว่าเขาก็จะมีทวีตออกมาว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะอยู่ตรงนี้วันนี้เขาจะอยู่ตรงนั้น แล้วคนก็จะตามแห่กันไปกินตามแห่กันไปกินอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับคือเขาก็จะมีช่องทางของเขาในการบอกว่าวันนี้เขาจะไปที่ไหนก็คือดูตามตารางของเขาที่จะไปได้
นะครับ ใช่ ใช่ครับ บางทีเขาจะไม่บอกล่วงหน้าด้วยฮะเขาจะไปถึงก่อนแล้วค่อยบอกอะไรแบบนี้เขามั่นใจกันถึงขนาดนั้นใช่ใช่
อืม อ๋อแล้วค่อยบอกเป็นเหมือนกับเซอร์ไพรส์อย่างนี้เลยและจุดที่เขาจอดก็คือเป็นริมถนนทั่วๆไปอย่างนี้เลยป่ะครับพี่ยอด
ครับ
ก็เป็นริมถนนครับเป็นริมถนน
ครับแต่ว่าริมถนนของเขาก็จะแตกต่างกับริมถนนเราไหมพี่ยอด
อืม
เอ่อผมว่าก็ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
ใกล้เคียงกัน แต่เมืองไทยเนี่ยนอกจากจอดริมถนนแล้วมันจะมีพวกแฟร์ต่างๆมา support ค่อนข้างเยอะเลยในรอบปี
ครับ อืมอืม
สอง ปีนี้นะครับ
ครับอืม
ครับ
อืม
พี่มองว่า key success ของของ
ฉะนั้น
food truck คือคืออะไรพี่ยอด
ผมคิดว่าเอ่ออย่างที่บอก food truck คือความแตกต่าง คือคนมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นแค่รถขายกาแฟ
ครับ
ครับ
รถขายไอศครีมที่มันซ้ำๆกันเนี่ยมันอาจจะไม่ถือว่าเป็น
อืม
food truck สักเท่าไหร่
อืมอืม
อืม
food truck คน expect ว่ามันคนหวังว่ามันจะมีความ gourmet ขึ้นมาอีกนิดนึงคือหมายถึงว่า
อ๋
อืม
ความซับซ้อนของอาหารความใหม่ของ
อ ครับ อืมอืม
รสชาติมันต้องมีนิดนึง
ครับ
นะครับจะเห็นว่า
ครับ
food truck ไม่ว่าจะเป็น food Food Stop เองก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็นำรสชาติใหม่ๆเข้ามาเขามีการปรุงอาหารที่มัน
ครับ ใช่ใช่
ล้ำลึกกว่าเอ่อพวกนี้คือกาแฟที่ใส่นมข้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้
ครับอ๋
ครับ
ยคือถ้าเกิดว่าจะทำร้านนมสดที่เป็น
อ
food truck ผมก็แนะนำว่าก็ควรจะมีความซับซ้อนหรือมีจุดเด่นที่มันชัดเจน
ครับ กลับไปที่ร้านเมื่อกี้นี้ที่พี่ยอดบอกว่าที่อเมริกาถ้าเกิดเขาขายดิบขายดีคนตามทำไมเขา
ครับ
ครับ
ไม่ไปเปิดร้านเป็นตัวเป็นตนแล้วให้คนมามาที่เดิมเลย
นั่นน่ะสิครับ
ผมว่าก็นั่นคือเพราะว่าจุดขายของเขาคือความเป็น
พี่ยอดบอกว่า
food truck
อ๋
คือความเป็น food truck อย่างหนึ่งที่ได้คือมันรู้สึกสนุกด้วยคือคนไปเนี่ยมันรู้สึกได้
เออเออเออ
adventure แล้วได้ไปได้ไปกิน
ครับ
food truck แทนที่จะไปกินแบบเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ร้านเบอร์เกอร์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยได้ไป
ครับครับโอ
food truck ได้ออกไป
้
outdoor อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจุดขายของเขาด้วยผมเลยก็เลยคิดว่าเขาคงไม่อยากจะลืมรากเหง้าของตัวเองอะไรแบบนี้
อืม ครับ โอ
อืม
ทุกวัน้นี้เขาก็ยังอยู่นะครับโคกิ
ครับ
ครับแล้วตัวลักษณะ
food truck ตัวนี้
อาหารนะครับ
ครับ
คือนอกจากในเรื่องของมีความซับซ้อนแล้วถ้าเปลี่ยนมุมมองแต่อย่างที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นอาหารอ่าทางฝั่งตะวันตกมากกว่าแล้วถ้าเป็นลักษณะอาหารไทยพี่ยอดมองว่ามันมันจะมีความเป็นไปได้แล้วแล้วมันจะเติบโตไหมฮะ
โอ้โห ทำได้เลยครับ ทำได้เลยครับ โตได้เลยครับโตได้เลยอย่างเช่นเมื่อวานนี้ทีมงานผมที่เชียงใหม่เล่าให้ฟังมีอยู่ร้านหนึ่งชื่อจิ้นห่อตองที่เชียงใหม่
อืม ครับ อืม
จิ้นห่อ
นะครับ
ครับ
ตอง
ครับผมจิ้นจิ้นครับไม่ใช่จิ้น
จิ้นฮะครับ
อา
จิ้นนี่แปลว่าเนื้อใช่ไหมฮะจิ้
ครับ
อ๋อครับ
นห่อตองก็คือเป็นอาหารเหนือแล้วเอามาห่อใบตองแล้วขายบน food truck
โว้ว
โอ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแค่ฟังผมก็รู้สึกว่าอยากจะลองแล้วถูก
้
เออใช่ผมอยากจะลองแล้วเหมือน
ไหมครับ
อาๆๆๆๆ
กัน
อ่าใช่ไหมฮะ
เออเออเออแล้ว
ก็เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีทางไปแน่นอนไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารฝรั่งไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์เกอร์ไม่จำเป็นต้องเป็นฮอทดอกก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งที่เมื่อกี้ผมบอกว่า
อืม อ๋อ ครับ
ครับ
เคสที่ร้านโคกิเขาก็เป็นเกาหลี
อืมอืมอืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคือมันไม่จำเป็นต้องอาหารตะวันตกก็ได้แต่มันอาจจะเป็นฟิวชั่นระหว่างตะวันตกกับตะวันออกหรือแม้กระทั่งร้านอาหารที่เป็นอาหารไทยเลยก็ได้
อ๋อ อืม ครับ
คือนอกจากที่จะเป็นจิ้นห่อตองแล้วก็มีอีกร้านนักต้มตุ๋น ร้านนักต้มตุ๋นนี่ก็เป็นขายโอเด้งเป็น
อืม
food truck เป็นต้นอะไรอย่างนี้
โอ้
ครับ
นะครับมีอีกครับโคฟุกุนะครับก็เป็นขายพวกข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
อืม
โอ
อ๋
อะไรอย่างนี้
้
อ
เป็นต้น
อ้าวแบบนี้ห่วงไหมแบบผมผมจำในยุคผมตอนเด็กๆได้ตอนที่ชานมไข่มุกเข้ามาแล้วผ่านมาอีกปีหนึ่งชานมไข่มุกทั่วเต็มเมืองเลย
ครับ ก็เต็มไปหมดเลย
ใช่ ครับ
food truck เดี๋ยวพอ food truck เข้ามามันก็จะเป็นกระแสแล้วมันก็จะมาบูมอย่างแรงแล้วก็จะหายไปแบบนี้ไหม
อืม
ก็ผมคิดว่ามันคงบูมแต่มันคงไม่หายไปเพราะว่าอย่างชานมไข่มุกคือความแตกต่างมันมีน้อยมากเลยนะครับแต่ละ
อืม อ๋
อืม
ร้านใช่ไหมครับทุกร้านก็เป็นชานมไข่มุก
อครับ อ๋อใช่
อย่าง
ครับ
ใช่ใช่
มากก็ท็อปปิ้งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
เป็นต้นแต่ food truck แต่ละร้านตอนนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ไปทำเบอร์เกอร์เหมือนกันหมดเนี่ยหรือไม่ได้ทำฮอ
อืมอืม
อ๋อ
ทดอกเหมือนกันหมดแต่ละ
อืม
ครับ
เจ้าถ้ารสชาติดีจริงผมว่าก็อยู่ได้
อืม
เพราะว่าผมว่า food truck มันก็มีความมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วก็มันก็เป็นมันก็เป็นเทรนด์ที่อยู่ได้ค่อนข้างยาว
ครับ อืมอืม
ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับคือมันอาจจะบูมแล้วเฟี้ยวมากในรอบ
ครับ
สองสามปีนี้
อืม
ครับ
จนสุดท้ายมันอาจจะหดตัวลงแต่ผมว่าคนที่แข็งแรงจริงก็อยู่ได้ครับ
ก็คือคนที่มีการปรับตัวมีรสชาติที่โดดเด่นจริงๆมี character แล้วก็มีแฟนที่เขาพร้อมจะตามไปจริงๆอืม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรซ้ำกันเพราะ food truck มันทำได้ไม่มีขีดจำกัดอาหารเหนือก็ทำได้อย่างที่บอกมีอีกเจ้าหนึ่งที่ผมได้ฟังมาก็มีเรื่องของแมนฮัตตันแมงโก้มั้งครับ
ครับ
อืม
ที่ขายทุกอย่างเกี่ยวกับมะม่วง
เฮ้อ
อ่าลักษณะนั้นอยู่บน
อ๋อ
food truck มัน
อืม
ครับ
ก็รู้สึกว่าโอเคมันก็อยู่บน food truck มันก็เหมาะมันก็อยากไปลองอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ อืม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  แล้วนี่ร้านตัดผมเมื่อกี้นี้ในสกู๊ปมีด้วยหนึ่งตัว
เอออันอันเนี้ย อันนี้มันถือแปลกออกไปที่มันไม่ใช่อาหาร
ครับครับเพราะก็สนุกดีนะครับก็สนุกดีผมว่าก็มันก็เป็นจุดจุดขายของเขาแหละ
อืม อืม
ครับ
อืมน่าสนใจครับ
ครับแล้วแบบนี้สมมติผมจะเช็คอินวงใน food truck เนี่ยผมผมเช็คอินยังไงดีพี่ยอด
เออนั่นน่ะสิ ผมจะจะจะเทคนิคยังไงครับพี่ยอด
ว่าพี่เขาย้ายไปย้ายมาพี่
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เหนื่อยเหมือนกันตอนนี้ผมก็ก็กำลังทำการบ้านอยู่เหมือนกันครับเราก็กำลังทำ
ครับ
category food truck ขึ้นมา
เออเออ
อืม
แต่ว่าเรื่องของ location เนี่ยเราอาจจะต้อง fix ไม่ได้เราอาจจะต้องบอกว่าโอเคถ้าเกิด
ครับ
อืม
อยากรู้ location ไปตามเขาที่ Facebook นี้ไปตามเขาที่
อ๋
ไอ จี นี้
อ๋อลักษณะให้ไปตามตามช่องทาง
อ
ใช่แต่รีวิวยังรีวิวได้เหมือนเดิม
เอา
ครับ
เพราะว่าคือรสชาติก็เป็นรสชาติของ food truck นั้นใช่ไหมแล้ว location นี่ลำบาก
อืมแสดงว่าตอนนี้ หรือถ้าเข้าไปดูในวงในอาจจะยังเห็นกระจัดกระจายอยู่ใช่ไหมขึ้นอยู่กับเช็คอินกันไปห่างๆคนคนละที่หลายๆที่อย่างนี้
เห็นครับ ก็ผมคิดว่าคือเท่าที่ผมดูมาคืออย่างร้าน On the Road อะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับครับ
ครับ
คือที่อยู่เขาเคยอยู่ที่ทองหล่อนะครับก็ก่อนหน้านี้มันก็อยู่ที่ทองหล่อแล้วก็เขาย้ายไปสีลมก็
ครับ ครับ
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนหมุดให้ทันเขาอะไรเงี้ยแต่คือผมคิดว่าคงในอนาคตคงต้องบอกว่าไม่ไม่มีสถานที่ที่แน่นอนแล้วคุณ
ครับ ไม่มีสถานที่เออเออ
ครับ
ไปตามใน Facebook เขาแล้วกันว่าวันนี้คุณเขาอยู่ที่ไหน
ครับ เป็น Adventure Quest นะต้องไปตามหา
เป็นอะไรใช่มันก็มันก็มันก็มีเสน่ห์แต่เดียวกันมันก็มีความลำบากด้วยอีกนิดนึง
ครับ อืม
อืม
ครับ
นะครับคือสมมติผมอยากกินร้านนี้แต่เฮ้ยไม่อยู่แล้วอ่ะวันนี้อยู่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องติดตามกันนิดนึง
<laughs> แล้วแฟนคลับของวงในที่เขาใช้วงในอยู่เนี่ยปัจจุบันมีการรีวิว
ก็ต้องไปตาม ครับ
food truck เยอะมากน้อยขนาด
เออ
มีครับมี
ไหน
food truck อยู่อยู่ค่อนข้างเยอะครับแต่ food truck เนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วมาก
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงคือหลักๆที่ผมเห็นอันดับต้นๆมันก็จะมี food truck ที่อยู่มานานแล้ว
ครับ
อืม
Daniel Tiger On the
อ่า Daniel Tiger
ครับ
Road อะไรแบบนี้เป็นต้นพวกนี้ก็จะมีรีวิวเยอะอยู่แล้ว
ครับ Daniel Tiger ได้ข่าวว่าเขาก็มันจะต้องย้าย location อีกครั้งหนึ่ง
ย้ายอีกใช่เขาก็ย้ายหลายครั้งแล้ว
แบบนี้เขาเสี่ยงไหมคุณคุณคุณยอดมองยังไง
คือผมมองว่า
หรือว่าแฟนเขาเยอะแล้ว
ผมมองว่าเมืองไทยเนี่ยก็อยากให้มี location ที่ชัดเจนนะ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วคือไม่ว่าเป็น food truck
อืม
เราอาจจะต้องบอกเลยว่าเฮ้ยจันทร์ถึงศุกร์นะฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะผมคิดว่าคนไทยส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้
ครับ
บ้าคลั่งขนาดที่ว่าต้องไปตามว่าวันนี้เขาอยู่ที่ไหนคือทุกวันเปลี่ยนทุกที่นี่ผมว่าก็ก็
อ๋อต้องจะตามตลอดครับ
ครับ
ก็ยากเหมือนกัน
อืม
ผมในในมุมมองผมเองผมคิดว่าถ้าอยู่สักที่หนึ่งที่มันชัดเจน
ครับ
อ่ะแล้วเสาร์อาทิตย์อาจจะไปอยู่ที่อื่นอย่างน้อยมีสอง
อืมอืม
location อันนี้มันก็อาจจะ
ครับ ผม
ทำการตลาดได้ง่ายกว่า
ขอพูดจริงๆนะถ้าเกิดว่าวันนี้ผมอยู่บางนาแล้วผมได้ข่าวว่าเขาไปลาดพร้าวแบบนี้ผมก็คงโอกาสยากที่จะฝ่าการจราจรไปอ่ะ
ใช่ใช่แล้วบางทีคือบางคนอาจจะไม่ได้ตามข่าวแล้วเกิดไปไปไปบอกเฮ้ยได้ยินว่าอยู่นี่แต่ไปดูแล้วผิดหวังคราวนี้เขาก็อาจจะเซ็งนิดนึง
ครับ ครับ
เอออาจจะให้หนึ่งดาวไป
นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อา
<laughs> ไม่แน่เหมือนกัน
ในลักษณะเดียวกันครับพี่ยอดครับ เราจะเห็นว่า Food Truck เดี๋ยวนี้อาจจะเริ่มมีลักษณะของการขายแฟรนไชส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
อืม
แน่นอนว่าทีนี้เสน่ห์มันอาจจะเริ่มหายไปเพราะว่าแฟรนไชส์มันจะเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วคราวนี้
ครับผม
อืม
ก็อาจจะเป็นที่ประจำอาจจะไม่ได้ย้าย
ครับ
อันนี้อันนี้มองว่ามันก็จะทำให้สุดท้ายก็กลับมาตันเหมือนเดิมไหมฮะว่าก็ไม่ได้โตขึ้นกว่าเดิม
ผมว่าก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดว่าสุดท้ายอาหารมันวัดกันที่คุณภาพของอาหารรสชาติของอาหาร
อืม
ครับ
แหละถ้าคือถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าเขาทำได้ดีพอแล้วสามารถที่จะทำแฟรนไชส์ออกมาแล้วรสชาติใกล้เคียงกันได้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ว่าเขาจะขยายแล้วก็อยู่ต่อไปได้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
ขยายแล้วรสชาติตกแน่นอนมันก็เรื่องเดิมๆว่า มันก็
เพิ่มสาขาขึ้นแต่ว่าทุกอย่าง drop ลงก็
คุณภาพตกมันก็ไม่ไม่ไม่ work อยู่ดีมันก็จะทำให้เกิด bubble เร็วขึ้น
ครับ
อืม
นะครับ
ถ้าผมอยากจะเปิด food truck สักที่
อืม
ครับ
พี่ยอดมองว่ากรุงเทพยังได้ไหมหรือว่าน่าจะไปหัวเมืองตามต่างๆหรือไปตามเมืองท่องเที่ยวน่าจะมีโอกาสมากกว่า
ตามหัวเมืองแล้วไหมฮะ
เอ่อผมว่าผมว่า ตามเมืองท่องเที่ยวมีโอกาส
ครับ
อืม
ค่อนข้างดีเลยนะครับผมคิดว่าเอ่ออย่างเชียงใหม่นี่ก็จะช้ากว่ากรุงเทพอีกนิดนึงคือก็
อืม อืม ครับ
ครับ
มีประมาณปีเดียวเอง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วเชียงใหม่เชียงใหม่ตอนนี้กำลังบูมเลยมีได้ยินว่ามีเพลินฤดีมาร์เก็ตซึ่งเป็น คล้ายๆกับ food food truck มาหลายๆเจ้ามาอยู่
เป็นเรื่องใหม่
ครับ
รวมๆกันด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
เป็นต้นแต่ผมยังไม่ได้ยินว่าเมืองอื่นมีผมยังไม่ได้ยินว่าหัวหินมี
เออเออ
food truck อะไรบ้างผมยังไม่ได้ยินว่าอยุธยามี
ครับ
food truck อะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นผมคิดว่าพวกนั้นก็เป็นโอกาส
อืม
ครับเออถ้าอยุธยาแล้วมาล้อกับความเป็นอาหารไทยขาย
ที่ดี
เออ
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ผมว่าน่าจะได้
ถูกอ่าอะไรอย่างนี้ไม่รู้อาจจะเป็นกุ้ง
เออ
กุ้งเผา <laughs> กุ้งเผา
เผาอ่า
Food Truck
กุ้งเผา food truck อ่า
เออเออเออ ได้อยู่
เออเออแล้วก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะกุ้งเผา food truck เนอะ
ใช่ไห ม
ใช่แต่ว่ามันต้องมี
เออ
twist อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมว่าถ้ากุ้งเผาธรรมดาเขาอาจจะบอกเอ้ยงั้นไปกินเลื่อนต้นน้ำอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ไปกินเจ้าประจำของเขาอยู่แล้วใช่ไหมอาจ
อืม
ใช่ไหมอาจจะต้อง
จะต้องเพิ่มมากกว่าเดิมนิดนึง
อาจจะเป็นกุ้งเผาโรอะไรอย่างเงี้ยอ่าแซนด์วิชกุ้งเผาหรือว่าไม่รู้
อื ม
ปาพี่ยอดเราไปเปิด
เหมือนกัน
ได้ไอเดีย <laughs> ได้ไอเดียแล้วใช่ไหมพี่ฟิว
เออเออแต่ว่าผมเห็นด้วยนะที่พี่ยอดบอกว่าตอนนี้ตลาดเฉพาะหัวเมืองใหญ่ๆยังน่าสนใจกว่าเพราะกรุงเทพมหานครเริ่มที่จะเปิดเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเพราะเราเห็นไปจนถึงร้านตัดผมแล้วอะเพราะว่าสักพักหนึ่ง
น่าสนใจ ผมคิดว่าวันนี้ก็มีคนเปิดเพิ่มฮะเนี่ยดูรายการนี้ก็เดี๋ยวก็มีคนเปิดเพิ่มแน่นอนเออเพราะจริงๆผมว่าลงทุนไม่สูงฮะ
อืม เพราะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมมติว่าลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่
มันครับ
อืม
ยสมมตินะฮะ
ครับ
คือเราก็ยังเอารถไปขายต่อได้มันก็ยังได้อะไร
อ๋
อ๋อมันก็เป็น
บางอย่างกลับ
อ
ทรัพย์สินกลับมา
มา ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปลงทุนในร้านเงี้ยเปิดร้านขึ้นมาแล้วแบบ
ครับ
ค่าตกแต่งร้านสถานที่ต้องเช่าอีก
ไปตกแต่งร้านปุ๊บเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยตกแต่งร้านปุ๊บจมไปเลยขายต่อไม่ได้
เออ เซ้งคราวนี้ก็จบเลยดังนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจมากเผื่อคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจแล้วก็มาลองดูแต่สิ่งที่สำคัญแบบที่พี่ยอดบอกเลยต้องดูนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความแตกต่าง
ครับ
ครับ
นะครับมี twist อะไรขึ้นมามากกว่าเดิมนิดนึงเพราะถ้าสินค้าเราไม่แตกต่างคนไม่ให้ความสนใจหรือว่าให้ความสนใจแค่แรกเดียวก็เป็นเหมือนไฟไหม้ฟางแล้วก็จบหายไป
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่
food truck ส่วนมากราคาก็จะสูงกว่าร้านปกติอีก
ร้านอาหาร
อ่าครับ
นิดนึงด้วยนะครับเพราะว่ามันมันมีเหมือนมีลูกเล่นมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็อันนี้ผมฝากไว้ว่าใครจะทำ food truck วางแผนที่จอดดีๆครับคุณผู้ชมเพราะถ้าวางแผนที่จอดไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องวิ่งหนีเทศกิจกับเจ้าหน้าที่กันได้
คำนี้
ใช่ครับ
<laughs> ได้ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทางด้านของคุณยอดนะครับจากวงในมากครับขอบพระคุณคร
อ่ะ เดี๋ยวขอบคุณมากครับครั
ขอบคุณครับขอบคุณ
บขอบคุณครับ
บครับช่วงนี้ผมใช้วงในบ่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่คุณยอดมานี่เวลาจะหาร้านอาหารอะไร
ครับฟิล
search จากวงในก่อนเลยอ่ะ
ครับ
ครับผมดีครับ
ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของกลยุทธ์การลงทุนในช่วง
ครับ
Stop Loss กันครับ